สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดครับพ่ายกับทางด้านเชลซีไป0-3 เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะทางด้านนอริชซิตี้ไป3-0 วัตฟอร์ดครับเสมอเอเวอร์ตันไป0-0 และวูฟแฮมตันครับพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-5 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับ 1 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 36 นัด 89 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 3 ครับเชลซี 36 นัด 70 แต้ม ทางด้านวูฟแฮมตันอันดับที่ 8 ครับ 36 นัด 50 แต้ม เลสเตอร์อันดับที่ 10 ครับ 35 นัด 45 แต้ม ทางด้านของเอเวอร์ตันอันดับ 16 ครับ 35 นัด 36 แต้ม ลีดยูไนเต็ดอันดับ 18 ครับ 36 นัด 34 แต้ม วัตฟอร์ดอันดับ 19 ครับ 36 นัด 23 แต้ม และนอริชซิตี้อันดับที่ 20 ครับ 36 นัด 21 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับ อาราเบสเอาชนะด้านเอสบันยอนไป2-1 โอซาซูน่าเสมอเคตาเฟ่ไป1-1 เซบีย่าเสมอกับทางด้านมายอร์กาไป0-0 และเอลเช่นะครับพ่ายกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดไป0-2 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับแอตเลติโกมาดริดครับอยู่อันดับที่ 3 ครับ 36 นัด 67 แต้ม เซบีย่าอยู่อันดับที่ 4 ครับ 36 นัด 66 แต้ม ทางด้านของโอซาซูน่าครับอันดับที่ 9 ครับ 36 นัดมี 47 แต้ม บาเลนเซียอันดับที่ 10 ครับ 36 นัด 44 แต้ม ทางด้านของเอสบันยอนอันดับ 13 ครับ 36 นัด 40 แต้ม เอลเช่อันดับ 14 ครับ 36 นัด 39 แต้ม เกตาเฟ่อันดับ 15 ครับ 36 นัด 38 แต้ม และทางด้านของอาราเบสครับอยู่อันดับ 19 ครับ 36 นัด 31 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับนีสครับเอาชนะด้านเซงเอเตียนไป4-2 และน้องนะครับเอาชนะทางด้านของแลนนะครับไป2-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับนีสอยู่อันดับที่ 4 ครับ 36 นัด 63 แต้ม และอันดับที่ 5 ครับ 36 นัด 62 แต้ม น้องอันดับที่ 9 ครับ 36 นัดมี 54 แต้ม และเซนเอเตียนอยู่อันดับ 18 ครับ 36 นัด 31 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับ ดันดียูไนเต็ดเสมอกับกลาสโกเซลติกไป1-1 มาเทอร์เวลเอาชนะด้านฮาร์ดไป2-1 กลาสโกเรนเจอร์เอาชนะด้านลอสเคาน์ตี้ไป4-1 เซนต์จอห์นสโตนเอาชนะด้านอาบดีนไป1-0 และเซนต์เมเลนครับเสมอกับลิวิงตันไป0-0 มาดูในส่วนของ เอเรดิวิซี ของเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับ อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับเอาชนะด้านเฮโรวีนไป5-0 คัมบูเสมอวิลเลียนทเวไป1-1 ฟอร์ทูน่าซิตาร์พ่ายกับทางด้านวินเทจไป1-2 โกเฮดอีเกิลครับพ่ายกับทางด้านเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไป0-1 PSV ไอโอเฟนเอาชนะด้าน NAC ไนมาเกนไป3-2 2 RKC ว้าไว้นะครับเอาชนะด้านเฮลิเคิลไป2-0 สปาร์ตารอตเทอร์ดัมเอาชนะด้านโซเล่ไป2-0 ทเวนเต้เอาชนะด้านโคนิงเกนไป3-0 และอูทักนะครับเสมอกับ AZ อักมาไป2-2 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลโคปาเดเลของอิตาเลียกันบ้างนะครับยูเวนตุสครับเสมอใน 90 นาทีกับอินเตอร์มิลานไป2-2 ต้องต่อเวลาออกไปอีก 120 นาทีนะครับซึ่งเป็นอินเตอร์มิลานครับยิงในช่วงทดเวลานะครับพิเศษนะครับอีก 2 ลูกครับทำให้ทางด้านอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ